สวัสดี Atomy Thailand สวัสดีครับ Star Master จตุรงค์เกิดรัตน์นะครับโอ้เวลาเราเดินทางมาจนถึง เขาเรียกว่า ODS สุดท้ายในปี 2024 แล้ว เร็วไหมครับปีนี้ ไหนใครคืบหน้าไปกว่า 1 มกราบ้างยกมือ โอ้โหรู้สึกน้อยมากนะครับแต่ผมเชื่อว่าทุกคนยังไม่หมดไฟใช่ไหม ปีหน้าจะเป็นปีของเราไหม นะครับวันนี้เนี่ยนะครับผมก็นำ เรียกว่าสรุปแล้วกันนะครับว่าธุรกิจอะโทมี่เนี่ยสำหรับคนใหม่ด้วยคนเก่าด้วย คนใหม่อาจจะยังไม่รู้จักแล้วมารู้จักว่าไอ้มุมมองที่ผมจะแบ่งปันเนี่ยว่าธุรกิจนี้ทำไมต้องเลือก ส่วนคนที่ทำมาแล้วในทั้งปีเอ๊ะมันไม่ค่อยไปไหนเอ๊ะเราเข้าใจถูกจุดหรือเปล่านะครับผมก็จะมาเล่าให้ฟังว่าต้องรู้จักอะโทมี่แบบไหนนะเราจะประสบความสำเร็จอยากรู้ไหมครับ พร้อมไหมครับ อุ้ยเสียงไม่น่ารวยเลยพร้อมไหมพร้อม โอเคยอดเยี่ยมมากๆครับงั้นเรามาเริ่มกันว่าทำไมต้องอะโทมี่ก่อนเมื่อกี้ท่านสตาร์นพศรนะฮะมาเล่าให้เราฟังอย่างละเอียดแล้วล่ะจริงๆก็ละเอียดละแต่ว่าบางทีมันเยอะใช่ไหมก็ลองสรุปดูนิดนึงผมก็เลยสรุปมา3ข้อนะครับว่าอะโทมี่ของเราเนี่ยนะครับทำไมถึงเป็นธุรกิจที่เราต้องทำนะฮะมันเป็นแพลตฟอร์มที่สร้างรายได้ครับเวลาเราไปช้อปปิ้งตามแพลตฟอร์มอื่นๆเสียตังค์ไหม เสียตังค์แต่อะโทมี่ถ้าเรียนรู้เข้าใจนอกจากประหยัดเงินแล้วได้ของดีราคาถูกแล้วยังสร้างเงินให้เราอีก ทีนี้บริษัทเนี้ย แข็งแรงพอที่เราควรจะทุ่มเทชีวิตไหม ทำไมผมคนหนึ่งที่ตัดสินใจเมื่อกี้ลืมแนะนำตัวเองคืออยากพูดเรื่องทุกคนน่ะเรื่องตัวเองช่างมันแนะนำทั้งนี้หนึ่งเพราะมีคนใหม่ผมทำธุรกิจมาผมเคยเป็นพนักงานประจำผมเคยทำธุรกิจส่วนตัวผมจะบอกให้พนักงานประจำมันไม่รวย ทำธุรกิจส่วนตัวมันยากเพราะมีเราเป็นผู้นำคนเดียวเราเก่งทุกอย่างไหมทุกคน ไม่ทำบริษัททำธุรกิจใหญ่ๆตังก็ไม่มีสรุปแล้วจะรวยได้ยังไงอ่ะ ถูกไม่ถูกเพราะฉะนั้นผมมาเจออะโทมี่ครับผมก็เลยตัดสินใจก็เลยอยากจะเล่าให้ฟังว่าอะโทมี่เป็นแพลตฟอร์มนะครับที่สุดยอดมากๆเป็นเครื่องมือดีกว่าแพลตฟอร์มมันฟังไม่เข้าใจเป็นเครื่องมือที่ทำให้เรารวยได้ ทำไม ประธานเราเก่งสุดยอดมากๆครับ นิยามของคำว่าเก่งแปลว่าอะไรตอนเปิดบริษัทปี 2009 ประธานเราไม่มีบ้านอยู่ครับทุกคน โคตรจน นะฮะบ้านก็ต้องเช่า เงินก็ไม่มีรถก็เก่าตอนนี้นั่งโรลส์รอยคัน50 ล้าน เมื่อก่อนคัน 60,000 70,000 บาท แต่ท่านนี้แหละครับทำให้ผมเห็นว่าบริษัทนี้น่าสนใจเพราะว่า7 ปีที่ผมรู้จักตอนที่อะโทมี่อายุ7 ขวบผมรู้จักอะโทมี่ตอน 2016 7 ขวบจากบริษัทที่ไม่มีอะไรเลยมียอดขายปีละ 20,000 กว่าล้าน นี่สุดยอดมากๆครับ ใครทำงานมา7ปีในชีวิตทำงานมา7ปีแล้วทำธุรกิจมาเป็นหมื่นหมื่นล้านมั่งมีไหม ไม่มียากมากนะฮะ ผมก็เลยสนใจธุรกิจนี้ทุกคน นอกจากนั้นผลลัพธ์ของความสำเร็จเติบโตขึ้นอีกเป็น 60,000 กว่าล้านที่คุณนภศรบอก3เท่าอีกไม่ว่าจะโควิดก็แล้วแต่ไม่สนใจทั้งนั้น นะครับเป็นระดับโลกจนเป็นอันดับ10ของโลก ไว้ใจได้ไหมบริษัทนี้ แล้วสร้างมนุษย์เงินล้านมนุษย์เงินแสนเป็นหมื่นหมื่นคน แล้วคำถามทำไมมันจะไม่ใช่เราเหรอ ถูกไม่ถูก เพราะฉะนั้นอะโทมี่เป็นเครื่องมือครับที่สร้างรายได้ที่เราไว้ใจได้ครับตรงนี้อยากจะบอกข้อนี้คือไว้ใจได้ครับอันต่อมาครับ ทำไมอะโทมี่น่าทำ เพราะมันไม่ได้อาศัยความเก่งของเราแค่คนเดียว อะโทมี่มีข้อหนึ่งที่ทำให้ผมเลือกแล้วก็ทำอย่างบ้าคลั่งเลยเพราะว่าอะโทมี่ไม่จำกัดชั้นลึกนอกจากไม่มีความเสี่ยงคือไม่มีค่าสมัครไม่รักษายอด ทำได้ได้เงิน แต่ทำได้ได้เงินไม่ใช่ขึ้นอยู่กับเราคนเดียวครับธุรกิจนี้ใหญ่เกินกว่าที่เราจะทำคนเดียว เพราะอะไรครับคุณคิดว่ารายได้เดือนละ3ล้านเวลาเป็น Imperial เนี่ย มันเยอะหรือน้อย เยอะมากครับและเป็นคนปกติธรรมดาเนี่ยจะได้ไหมเดือนละ3ล้าน ไม่ได้เพราะนั้นธุรกิจนี้มันใหญ่มากๆครับทุกคน แต่ การทำธุรกิจนี้มันมีเครื่องผ่อนแรงมันคือการไม่จำกัดชั้นลึก มันทำให้เราทำงานไปยืนไปในที่สุดเราจะเจอคนเก่งครับถึงแม้เราไม่เก่ง ถึงแม้เราจะรู้สึกว่าฉันไม่เคยสำเร็จอะไรเลยแต่ผมจะบอกว่าธุรกิจอะโทมี่ จะให้ความสำเร็จกับคุณได้ถ้าคุณอยู่แล้วลงมือทำไปเรื่อยๆครับ แล้วเมื่อเรามี partner มากขึ้นเรื่อยๆเมื่อกี้น้องนีบอกว่าผมเคยพูดไว้ว่า ของหมดซื้อใหม่ ของใหม่ซื้อหมดวันนี้เติมให้อีก เคยพูดไว้หลายปีมากตอนเริ่มอาจจะลืมไปแล้วประโยคสุดท้ายของหมดซื้อใหม่พูดได้ไหมครับของหมดซื้อใหม่ของใหม่ หนึ่งคนหนึ่งบ้าน เมื่อเราได้ลูกค้าหนึ่งคนแล้วต้องขวาดให้หมดบ้านได้ไม่ได้ จะให้คนนั้นลูกค้าเราแปลงอยู่คนเดียวเหรอ เราต้องให้เขาขวาดทั้งบ้านไหม ได้ไหมทุกคน ให้ไปทำ concept นี้เพราะฉะนั้นอะโทมี่เป็นธุรกิจที่มีเครื่องผ่อนแรงความสำเร็จไม่ได้อยู่กับเราคนเดียวแต่อยู่กับทีมงาน เมื่อกี้คุณนีบอกว่าท่านชารอนบอกว่าถ้าเราทำคนเดียวเราทำไม่ได้ครับธุรกิจนี้3 ล้านบาทมันเยอะนะฮะ ความสามารถเราอาจจะไม่ได้ สร้างเงินขนาดนั้นได้ อะถ้ามันดูเล็กไป3 ล้านนี่เดือนละ3 ล้าน ปีหนึ่ง12 เดือนเป็นกี่ล้านทุกคน36 ล้านหายใจไป10 ปีกี่ล้าน 360 ล้าน แล้วเราจะยอมตายง่ายๆไหมถ้าเราได้เดือนละ3 ล้าน ไม่ครับผมคนหนึ่งไม่ยอมตายแน่นอน อยู่ไปสมมุติ30 ปีมันคือพันล้านนะทุกคน เพราะนั้นใครที่เข้ามาแล้วรู้สึกว่า ธุรกิจนี้มันเล็กฉันไม่อยากทุ่มเทฉันไม่อยากแลกคุณไม่เข้าใจ โอเคไหมและธุรกิจนี้ไม่ได้ทำคนเดียวมันมีตัวช่วยนะทุกคนอย่าปฏิเสธธุรกิจนี้อย่าพลาดโอกาสธุรกิจนี้เด็ดขาดนะครับเดี๋ยวผมจะสอนว่าทำยังไงนะ มันจะมีเวลาพอผมรู้เขาให้15 นาทีนะครับอะโทมี่อันที่3อะโทมี่คือธุรกิจที่สร้างความสำเร็จแบบสมดุลแปลว่าอะไร ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ครับไม่ว่าคุณจะเก่งไม่เก่งครับคุณเป็นผู้หญิงผู้ชายครับคุณจะเรียนมากเรียนน้อยล้มเหลวกี่ครั้งสำเร็จกี่ครั้งผมไม่รู้แต่ที่นี่คุณมีโอกาสสำเร็จเท่ากัน ด้วยระบบด้วยเครื่องมือต่างๆแล้วที่สำคัญมาใหม่ไม่ต้องกลัวครับว่าคุณจะเป็นเครื่องมือให้คนที่มาก่อนหน้าคุณ เพราะว่าจุดสูงสุดของธุรกิจนี้เท่ากัน สูงสุดคือ3 ล้านถึง6 ล้านบาทเท่ากัน สมมุติผมเป็น Imperial Master เป็น Auto Imperial Master แล้วได้เดือนละ6 ล้านให้ผมมี partner เข้ามาอีกล้านคนผมก็ได้แค่6 ล้าน แต่ Crown Master จะกลายเป็น Imperial Master และ Imperial Master ทุกคนจะได้วันละ 40,000 แล้วก็ได้โบนัสเท่ากับผมถึงแม้ผมจะถึงยอดเขาก่อนก็ตาม เพราะนั้นไม่มีธุรกิจพีระมิดในอะโทมี่ครับทุกคน มันอาจจะดูเหมือนพีระมิดแต่อะโทมี่ไม่ใช่พีระมิด เพราะนั้นทั้งหมดนี้ครับคืออะโทมี่ที่ผมตัดสินใจเลือกและมองเห็นจุดแข็งว่าคนธรรมดาทุกคนสำเร็จได้ ถึงแม้ว่าปีนี้ยังไม่ได้สมหวังดังตั้งใจ ไม่เป็นไรทำความเข้าใจไปกับผมกับเวลาที่เหลือแล้วปีหน้าทำให้สุดแต่ไม่ได้หมายความว่าเลิกงานนี้แล้วไม่ต้องทำงานแล้วนะบางคนยัง challenge อยู่บางคนยังสู้อยู่เพราะว่าเขาให้พิเศษ 10,000 ใช่ไหม อย่าพลาดใครตั้งใจแล้วไปให้สุดซอยครับทุกคนนะ ผมจะมาให้เทคนิคครับว่าผมทำธุรกิจนี้ยังไงและประสบความสำเร็จง่ายๆครับใครบอกธุรกิจนี้ยากผม partner ผมถ้าพูดคำว่ายาก ผมบอกว่าไม่ยาก ต้องอดทนไม่ต้องทน แกจะทนทำไม ทำไมจะได้เงินเดือนละ3 ล้านมันต้องอดทนไหม ไม่ เพราะฉะนั้นคุณต้องทำด้วยความสุขนะผมจะให้เคล็ดลับไป3ข้อครับข้อที่1ครับ ต้องใช้สินค้า แล้วใช้แบบเจ้าของ ใช้แบบเจ้าของใช้ยังไง ใช้ให้เยอะๆใช้ให้ทุกอย่างใช้ด้วยหัวใจใช้ด้วยความรัก ถ้าคุณใช้น้อยแสดงว่าคุณจะมาเป็นเซลล์ ใช่ไม่ใช่ ฉันใช้2ตัวแล้วฉันก็ไปขาย2ตัว ถ้าเจ้าของของเรามันดีของเรามันถูกต้องใช้ไหม พอคุณใช้เยอะอะครับ แล้วหัวใจคุณรักว่านี่มันคือชีวิตคือธุรกิจ ใครเห็นผมประชุมอ่ะผมจะกิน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  PV กินกินกินเข้าไป ผมก็ทำแบบนี้ เพราะมันคือธุรกิจของผม เพราะนั้นข้อแรกใช้สินค้าให้เยอะที่สุดครับ คุณจะได้รู้จักคุณจะได้รักคุณจะได้ประสบความสำเร็จไม่ว่าจะใช้ให้สวยขึ้นหล่อขึ้นสุขภาพดีขึ้นใช้ไปเถอะครับ นะฮะข้อที่สองครับ เคล็ดลับข้อที่สองคือ ต้องเข้าระบบครับ อย่าหนีระบบครับคุณรู้ไหม PV อยู่ที่ไหนมากที่สุด ไม่ใช่อยู่ที่บ้านลูกค้านะฮะ PV อยู่ที่นี่ครับทุกคนแปลว่าอะไร ถ้าตัวคุณเข้าคุณจะเก่งขึ้นคุณจะรู้จักวิธีหา PV มากขึ้นถ้าคุณพา partner มานั่ง partner จะถูกเปลี่ยนความคิดทำความเข้าใจธุรกิจนี้มากขึ้นมีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนมากขึ้นจนเขาเชื่อว่าตัวเขาก็สำเร็จได้เขาจะออกไปลุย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 หา PV เข้าใจไหม เพราะนั้นอย่าหนีระบบครับ ต้องเข้าระบบครับ โดยเฉพาะถ้า Success Academy ครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ไกลแค่ไหน ต้องมา ถ้าคุณไม่มาคุณบอกว่าแสดงว่าคุณตั้งใจว่าคุณจะ ได้รายได้น้อยๆไปนานๆอยากได้เงินเร็วๆหรือช้าๆต้องรีบเรียนครับ3 เดือนแรกที่คุณตัดสินใจทำธุรกิจนี้ต้องทำ อยากให้คุณคิดเหมือนเจ้าของธุรกิจเจ้าของธุรกิจทำไมคุณต้องคิดครับไอ้วันนี้ฉันจะเข้าบริษัทดีไหม มันธุรกิจใครครับ ธุรกิจเราแล้วเราไม่ทุ่มเทไม่รักไม่ใส่ใจไม่ดูแล แล้วมันจะสำเร็จไหม ไม่ไงแล้วจะไปโทษใครอ่ะ เพราะนั้นระบบ วันอาทิตย์เนี่ยผมมาออฟฟิศทั้งอาทิตย์เลย วันจันทร์ก็มาวันอังคารหนักอีกไปทำงานนู่นภูเก็ตเช้าบินกลับมาเย็นบินกลับไม่ได้ค้าง วันพุธก็มานี้ประชุม Star เมื่อวานพฤหัสก็พูดนี้พรุ่งนี้ก็มาอีกหูรักมากเลยจะซื้อคอนโดอยู่ข้างๆนั้นนะ ระบบคือกุญแจนะทุกคน อย่าทิ้งระบบอย่าเว้นจากระบบ พา partner เข้ามาคุณโตไปกับ partner นั่งฟังอย่างเงี้ยคุณท่านนั่งฟังแล้วหัวใจไม่เต้นเก้าอี้ไม่ร้อนเนี่ย ผิดปกติแล้วครับ ถ้าคนจะสำเร็จนั่งตอนนี้คุณต้องร้อนแล้วครับ เรียนแล้วต้องไปลงมือทำนะฮะผมไม่มีเวลาพูด2หัวข้อนี้แต่คนใหม่ทั้งหมด ไปโน้ตถามเขาครับว่า8ขั้นตอนสู่ความสำเร็จคืออะไร8ข้อ8ข้อที่ต้องทำทุกวันคืออะไรท่านต้องใช้อาวุธ2อย่างนี้ในการประสบความสำเร็จในอะโทมี่ แต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกให้ง่ายๆนะครับว่าใช้8ขั้นตอนรู้8ขั้นตอนนี้แล้วไปทำอะไรนะครับให้ไปทำอยู่2สิ่งเท่านั้นเอง ข้อที่1ออกไปโปรโมทสินค้าเยอะๆพูดเยอะๆทำ house meeting ก็ได้ครับพูดก็ได้ครับไลน์ก็ได้ครับออนไลน์ก็ได้ออฟไลน์ก็ได้ พูดไปเรื่อยๆครับ สินค้า พูดไปครับแล้วเขาจะใช้ฮะ ถ้าคุณได้ใช้แล้วคุณชอบตัวไหนเอาตัวนั้นแหละครับไปพูด นั่นคือวิธีการลงมือทำที่สำคัญคือต้องพูดหรือโปรโมทสินค้าบางคนกลัวขายใช่ไหม ก็ไม่ต้องไปขายไปพูดดีนะลองใช้ดูสิ ผมขายง่ายมากครับทุกคน ผมทำเหมือนท่านประธานบอก ผมไปแนะนำสินค้าแล้วเขาคิดอยู่นั่นน่ะผมบอกซื้อไปเถอะมันดี7 วันใช้ไม่ได้นะไม่ดีนะเอามาคืน ใครกลัวคนคืนของมั่ง ผมไม่กลัวเพราะผมเป็นเจ้าของ ใช่ไม่ใช่ แล้วเราเชื่อไหมว่ามันดี เชื่อเพราะนั้นไม่ต้องกลัวเขาพูดไปเลยรับผิดชอบไปเราไม่ใช่เซลล์คืนของแล้วโอ้ยยอดขายสิไม่ใช่เจ้าของเราอยากรู้เพราะบางทีเขาใช้ผิด ใช่ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นข้อหนึ่งไปโปรโมทสินค้าทุกวัน ผมมันอึดอัดมากถ้าวันไหนไม่ได้พูดเนี่ยจับไมค์มากินนั่งเมื่อไหร่จะถึงคิวเมื่อไหร่จะถึงคิวถามข้างๆได้ผมอยากพูด อันที่สอง นะฮะพาคนมานั่งอยู่ในระบบครับ ถ้าคุณออกไปขายของขายของกันได้ PV แต่เมื่อไหร่คุณจะได้ผู้บริโภคอัตโนมัติเป็นร้อยร้อยล้านล้านคนล่ะ ใช่ไม่ใช่ คุณต้องพาเขาเข้ามาแล้วเขาเปลี่ยนวิสัยทัศน์แล้วเขาจะออกไปทำอย่างบ้าคลั่งเหมือนพวกเราครับทุกคน เพราะนั้นงานที่สองคือคุณพาเข้ามาแล้วพอพาเข้ามานะครับตาเขาจะเป็นประกาย เหมือนเพชรอะ ใช่ไหมถ้าใครนั่งแล้วซึมเศร้าเงี้ย อันนี้ลำบากแล้ว แต่ไม่เป็นไรนั่งอีก เพราะบางทีเราไม่ตั้งใจเราเผลอเล่นไลน์ตุ๊ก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 ไม่เอาจ้องคู่วิทยากรเนี่ย จ้องไปเลยครับเวลาใครมายืนอยู่จ้องไหมจ้องจ้องจ้อง ต้องทำแบบนี้ แค่นี้แหละครับ แล้วเพชรจะเกิดขึ้นในองค์กรเข้าใจป่ะ อย่าไปเดินเล่ร่อน อยาก ไปเขาชอบสินค้าแล้วบอกเขาอยากได้เงินไหมไอ้ของเนี่ยทำเงินให้ได้นะแล้วพาเขามาห้องนี้ ได้ไม่ได้ ทำแค่นี้เองทุกคน แถมให้นี่วิธีทำเริ่มต้นนะ กุญแจความสำเร็จ อันที่หนึ่ง ถ้าปีหน้าอยากสำเร็จใครอยากเป็น auto sales บ้างยกมือ บางทีคนถามเอ๊ะฉันเป็นดีไหมวะ ไม่เอา ทุกคน ประเทศไทยมี auto sales อยู่ประมาณไม่ถึง60คน ผมอยากให้ประเทศไทยมี auto sales เกิน100คนปีหน้าใครจะเป็น auto sales บ้างยกมือ อู้ยกช้ามันไม่มัน ใครจะเป็น auto sales ยกมือ มันต้องกระแทกเข้าไป เป้าหมายต้องชัดเจน คุณต้องคิดให้ได้ว่าคุณจะสู้เนี่ย เขาบอกว่าเป้าหมายชัดเจนใช่ไหมแต่ผมบอกว่าเป้าหมายที่แท้จริง ข้างในอยากได้อะไร อยากรวยจริงหรือเปล่า หรือแค่รู้สึกอยากไม่รวยไม่เป็นไรวะ ลองดูไม่ลองต้องสำเร็จ ครอบครัวเราต้องสบายต้องเป้าหมายต้องชัดเจนต้องแท้จริงเราถึงจะออกมาสู้ไง ต้องคิดให้ได้จะสำเร็จไปทำไม รายได้ 50,000 บาท100,000 บาทมันเปลี่ยนชีวิตในเบื้องต้นนะทุกคน หลังจากนั้นมันคืออิสรภาพ ต้องทำ อย่าแค่เล่นไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆครับมันช้าที่มันสำเร็จช้าเพราะคุณเล่นน่ะ คุณไม่ใส่คุณต้องใส่เข้าไป แล้วคุณจะสำเร็จ อันที่สองครับทำด้วยความหลงไหล ผมทำธุรกิจนี้แบบด้วยชีวิต ผมอยากสำเร็จ ผมคลั่งไคล้มัน ผมพูดผมทำอะโทมี่อย่างบ้าคลั่ง เพราะผมเชื่อว่าความสำเร็จมันสวยงาม คนบอกว่ามันยากผมบอกไม่ยาก บอกมันต้องอดทนไม่ต้องทนคุณทำสิ่งที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณให้คุณมีชีวิตใหม่คุณต้องอดทนเหรอ ใช่ไม่ใช่ ไม่ต้องทนครับความสว่างความสวยงามความสำเร็จรอพวกเราอยู่ เดินไปเอามันมาแต่คุณต้องตั้งใจต้องแลก และสุดท้ายครับ วันนี้เมื่อกี้ประธานบอกว่า คุณต้องมีความเชื่อในตัวเอง ไม่ว่าคุณจะไม่มั่นใจตัวเองยังไงธุรกิจนี้พร้อมจะทำให้คุณกลายเป็นผู้ประสบความสำเร็จ แต่คนเดียวที่ต้องเชื่อว่าคุณทำได้คือตัวคุณ ต้องตัดสินใจเริ่มต้นครับ ตัดสินใจที่จะลงมือทำฮะไม่แน่ใจตัดสินใจว่าจะเชื่อผมมาเรียนรู้ในระบบทุกครั้ง และถ้าใครเชื่อแล้วว่าโทมี่ดีตัดสินใจที่จะสำเร็จแล้วทำงานอย่างเต็มที่3 เดือนครับออโต้ได้ครับทุกคน ผมเชื่อว่าถ้าทุกคนตัดสินใจณนาทีนี้ชีวิตในปี 2026 จะเป็นชีวิตใหม่ ทุกอย่างต้องการราคาที่ต้องจ่ายครับ ถ้าคุณอยากได้ชีวิตใหม่คุณเอาชีวิตเก่าไปแลกครับ ใส่ให้สุดแล้วปี 2026 คุณจะได้อย่างที่คุณอยากได้โชคดีทุกคนสวัสดีปีใหม่ด้วยครับ